โอ้ แมม <laughs> อ่ะ โอ้ยเงี้ยไปเลยกระติกน้ำ โอ้ท่อมันขาดออกแล้วแม่ ท่อขาดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ท่อหลุด <laughs> โอ้ย ท่อหลุดแล้วแม่ ลากดินไปแล้วแม่ เอา เพิ่นว่ามันเฮาเคลียร์ละเล่าว่ามันเฮาเคลียร์เล่าเดี๋ยวหันเล่าแบบไปเซ้ยเหรอ อืม มาแล้วมันสิขาด มันนี่ไปถอยมันนี่เสียบดินอยู่ อันนั่นนี่มันนี่ เสียบดินอยู่บ่อเทดีครับมันนี่เพราะว่าถอยนะครับ มันก็สิซักดิน อันนี้ก็ไปได้ครับเมื่อกี้เพราะว่าลากไปมันทางลู่พอดีครับ มันไม่ใช่ทางสวน มันขาดตรงหม้อพักอะครับ ขาดตรงที่จะเข้าก่อนเข้าหม้อพักครับมันก็ตกลงเลยเพราะว่าไม่มีอะไรยึด มันก็สิหอยอยู่กับคุณแล้ว เครื่องคุณแล้วบัดนี้ ไป เอาให้อบตหำออกก่อนมาเด้ อันนี้ก็กวดหน้าด่างนี่นี่ก็ได้ เอ้ยอย่าจมนะ เอา มันเป็นการแสดงไม่ต้องตื่นเต้น รถอบตหำนี่แรงอยู่แล้วครับคนขับก็สี่สิบแล้ว มันเป็นอายุดิ เออ บอกแล้วลูกพี่เหยียบแรงเมื่อไหร่เขาขาดง่ายอีกนี่โอ้ <laughs> แจ๋วโอ้หมดแรงโอ้ตายเลย ถอยยังน้อยก็ได้ ถอยก่อน เออยังสั้นเนี่ย เหยียบแต่หม่องเก่ากับว่าแล้วว่า แล้วเหยียบควายแหม นี่ครับ อันนี้คือฉายาที่เขาได้มาครับเนี่ยเขาจะจมก่อนเพื่อนครับ เอา ต้องมาช่วยครับ หยอดหลุมหยอดหลุม นี่ โอ้ คนขับก็หัวสั่นเลยครับนี่ ว่าจะพากนรกอยู่ดิบางทีก็ ยานคนสั่งกับพากนรกก็ได้ นะครับเนาะ อันที่สองก็คืออยากอายคนครับไม่ได้อยากอายในคลิปนะอยากอายอยู่หน้างานนี่ไหม ว่าวนอยู่ผู้เดียว บ้าบ้าป้องป้องสิว่าอีก เอาอบตหำล้อหน้าติดครับ เออขึ้นมาแล้วเจ้าเบิดดี ว่าแล้วว่าแล้วหาเรื่อง โอ้ กอดัก เออ อย่าหาทำนะอบตหำ โอ้ ไปไป บัดนั้นว่าได้ว่าได้ให้พระเกียงแต่ว่า รถจะคว้างมาติดติดดูกับเขา เอา ยอมแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากไปไปไกลแล้ว จอดอยู่นี่ ก็ใส่ถึง โอ้ถ้าทำดีๆมันก็จะสวยอยู่เด้รถเนี่ยแต่ว่าคน คนแห่งบ่เฮ็ดซื่อๆนะครับ ไปซื้อชุดหน้ามาใส่ใหม่นะครับ เป็นพวกขอบนั่นขอบนี้อันนี้มันแตกแล้วกับไฟมันแตก ว่าแต่ขี่ได้ใครจะมีไฟอยู่ เอออย่าให้จมว่ะก็ยังว่าอย่าให้จมทำสีมาอีกก็แจ๋วแล้วไปเปลี่ยนชุดใดที่มันแตกเนี่ยแล้วก็ทำสีใหม่ โอ้ไปได้ครับ โอ้ฝาครอบโตโยต้าเนี่ยมันแรงจริงๆ สิบสองวาล์วครับนี่รถอบตหำสองร้อยสิบนะครับหก เอช เอช นะครับ สองสองห้าก็ยี่สิบสี่วาล์วครับ เอา โอ้ โอ้ ดวนดวนดวน เนี่ยไปใส่เคียงหัวมันเนี่ยล่ะ บางทีนี่เป็นความผิดพลาดของรถดิอันตรายดิว่ามันบ่อันตราย นะครับคันทรงรุดจังซี่เหรอคันทรงรุดนี่เอาบ่ได้เลยดิ เจ้าของผิดอยู่ที่ว่ามาแห้งก็บ่ระวังจังซั่นแหล้ว เอาพระเอกเกียงตลาด เอาขับโดยพระเอกเกียงครับตอนนี้ก็อมน้ำหมากอยู่รอบ้วน นะครับ เวลาว่างๆเขาก็จะตำหมากอยู่ในรถนะครับดังโป้งล่างโป้งล่างนะครับ สำหรับพระเอกยังกาลาด เอา เจอกันตลอดครับนี่เวลาแกกลับบ้านก็จะสวนทางกับผมตลอดครับ ประมาณห้าโมงกว่า เมื่อวานก็เจอครับแต่ว่าผมไป ต่างอำเภอมาเมื่อวานก็เลยไม่ ไปต่างอำเภอกับพ่ได้ว่าสิไปโดนไปแต่สองโมงเช้าไหมเมื่อวานไหม ไปแต่สองโมงเช้าปุ๊บ ไปหอดก็ไปซ้อมนั่นซ้อมนี่มันยาวเลยปะเนี่ยโอ้ยว่ะเขาก็บ่ได้กิน มาหอดบ้านห้าโมงมาหอดจัตุนี่ มาถึงจัตุ อ่าสามโมงครึ่งครับแล้วก็มาถ่ายคลิปอยู่จัตุ นะครับ แล้วก็ต้องรีบมารับน้องอีกบัดนี้รีบมารับน้องอีกบัดนี้พอได้มาหอดนี่ปุ๊บ อ่า มันก็บอกว่า มันกลับกับลุงแล้วมันว่าจังสิเออ ผมก็เลยกลายเป็นว่าเคิกมาได้ดินี่เคิกถ่ายคลิปมาไหมหมู่บ้านเนี่ยปกติผมจะถ่ายจนถึงหกโมงเย็น เอา โอ้ ผสมสองทีครับนี่ก็เลยแรงหน่อยนะครับสังเกตจากควันนะควันแล้วโอ้ เดี๋ยว เอา เห็นว่าห่างๆนี่สิก็นั่นอยู่เด้นี่ สลักกันสิ สลักกันสิรุดกันสิขาดออกหรอไหมครับนี่ไหม โอ้ เล็กกันสิรุดออกจากกันหรอไหม แล้วก็ยังใส่งานอยู่ อันนี้ก็ทำคันคูไว้ครับทำเป็นคันนา เพื่อที่จะ ให้ทำนาได้ในปีต่อไปครับปีต่อไปเนี่ยโอ้ ทำนาได้ครับยาวเลยครับ จากงานนู้นมานะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็เว้นไว้ครับ ทั้งที่ตรงนี้มันอุ้มน้ำนะแต่ว่า มันเนินกว่านะตรงที่เรายืนมันเนินกว่าก็เลยต้องรอบไปอีกครับปีนี้ เอา สิบสองนาทีกว่าแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นเวลา พอสมควรนะครับ จับ คลิปแล้วก็จะปิดท้ายด้วยคันนี้ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับจาก ช่อง <laughs> บัณฑิตพืชผล Channel นะครับแล้วก็ช่อง บัณฑิตพืชผลเฉยๆนะครับผม มันจะต่างกันกับแค่ว่า Channel ครับต่อท้ายแล้วก็พืชผลครับต่อท้ายเป็นภาษาอังกฤษเด้ Channel เป็นภาษาอังกฤษพืชผลก็เป็นภาษาอังกฤษต่อท้ายแต่ว่าบัณฑิตพืชผลภาษาไทยนี่มันจะขึ้นต้นทั้งสองช่องนะครับ เข้าใจปะ เอา พิมพ์คำว่าบัณฑิตพืชผลน่าจะเจอครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับเอามาดูครับโอ้ยจมบ่ไปเครื่องล้อไหมไม่ได้ทีเนาะ โอ้ ต่อยเครื่องสามร้อยนี่ก็ ไม่ได้นี่นี่เพราขาดโปงลางนี่นี่นี่ รถฝรั่งกะไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน เมื่อวานบ่วะเออเมื่อวานน่ะ น็อตในที่เกิดเหตุมีมีแค่ตัวสองตัวเองครับเมื่อวาน จะขี่มาได้จังได้นั่นนี่ คือบอกกล่าวตีตำรวจถึงที่เหตุทั้งสั้นน่ะ เอา ต้องเช็คทุกวันนะครับอันตรายเด้ บ่แม่นอันตรายกับผู้อื่นอันตรายกับเจ้าของน้ำ โอ้โหคุณน่ะแถมหญ้าไปปลูกน้ำมา เออ ไปแล้ว แหนมมันเล็กครับตอนนี้มันเลยอ่อน นะครับ อ่ะไปแล้วครับ เอาอบตหำมาแล้วชมต่อคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ